วันใดเบอร์ออก0 3ตัว เมื่อนั้นฉันจะสิ้นบุญ ฉายาเทวดาเมืองคอน ฉายานี้มีผู้ศรัทธาในตัวท่านตั้งให้ บารมีพ่อท่านคล้าย จันทสุวรรณโน วันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2513 คุณศรัทธานิ่มมานพ หัวหน้าหน่วยสร้างสะพานรถไฟได้บันทึกว่า พ่อท่านคล้ายจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์เนื่องในงานพุทธาภิเษกที่คณะพุทธบริษัทจังหวัดนั้นนิมนต์ไว้ ถึงเวลา 4 โมงเย็น คุณศรัทธาพร้อมด้วยสารวัตรได้ไปที่พระเจดีย์ธาตุน้อย เพื่อรับพ่อท่านคล้ายขึ้นรถไฟ แต่ปรากฏว่าพ่อท่านคล้ายอาพาธกระทันหัน เมื่อท่านเป็นไข้จับตัวท่านดูก็รู้สึกว่าท่านตัวร้อนมาก จึงได้นิมนต์ท่านขึ้นรถด่วน พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ทั้งพระและชาวบ้าน รุ่งเช้าอีกวันจึงจะถึงกรุงเทพ เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน พ.ศ. 2513 หวยออกเลข 03 ตัวตรงกับหลวงพ่อพูดไว้ ตอนนั้นลุงสิริพานิกุลก็ตกใจมากที่หวยออกตัวนี้ และได้นึกถึงคำพูดของหลวงพ่อที่ท่านเคยพูดว่า วันใดเบอร์ออก03ตัว เมื่อนั้นฉันจะสิ้นบุญ และได้คิดในใจว่าสงสัยพ่อท่านจะต้องมรณภาพแล้ว หมอได้พยายามรักษาอย่างเต็มความสามารถเป็นเวลา 14 วัน อาการพ่อท่านก็มีแต่ทรุดลง ท่านได้มรณภาพในที่สุดในคืนวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2513 เวลา 5 ทุ่ม 5 นาทีด้วยโรคหอบของคนแก่ต่อหน้าหมอที่รักษาและศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย สิริอายุได้ 94 ปี 9 เดือน 8 วัน 74 พรรษา และดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสวนขัน 65 ปี พ่อท่านคล้ายจันทสุวรรณโน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ นามตามสมณศักดิ์ท่านคือ พระครูพิสิทธิ์อัฐการ ถือเป็นบุคคลสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราช เคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขัน สิ่งที่ทุกคนรู้จักเมื่อเอ่ยถึงท่านก็คือ ท่านมีวาจาสิทธิ์ ไม่ว่าท่านจะพูดสิ่งใดออกมาล้วนเป็นความจริงดังคำกล่าวของท่าน จนได้รับขนานนามว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ท่านมักจะให้พรกับทุกคนว่า ขอให้เป็นสุขเป็นสุข ซึ่งในทางกลับกันทุกคนจะกลัวคำตำหนิของท่านเพราะท่านมีวาจาสิทธิ์ คำพูดของท่านไม่ว่าจะเป็นการให้พรหรือคำตำหนิจะเป็นจริงดังคำที่ท่านพูด นอกจากนั้นท่านยังเป็นนักพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์แก่บ้านเกิดเมืองนอนตลอดจนจังหวัดและประเทศอื่นๆท่านได้เข้าร่วมช่วยเหลือสร้างวัดวาอารามสร้างถนนสร้างสะพานจนได้รับการยกย่องว่าเทวดาเมืองคอน เรามารู้จักประวัติและความเป็นมาของพ่อท่านคล้ายกันครับ ชื่อของท่านก็คือคล้ายศรีนินเกิดวันอังคารที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2419 ซึ่งในปีนั้นตรงกับวันมาฆบูชา สำหรับเรื่องวันเดือนปีเกิดของพ่อท่านคล้ายนั้นข้อมูลจากหลายแห่งมีความไม่ตรงกันเรื่องเดือนเกิดบางตำราว่าท่านเกิดเดือนมีนาคมบ้างบางตำราว่าท่านเกิดเดือนกุมภาพันธ์บ้างจึงเป็นที่สับสนกัน ท่านเกิดที่บ้านโคกทือหมู่ที่2ตำบลช้างกลางกิ่งอำเภอช้างกลางในสมัยปัจจุบันก็คือตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นบุตรของนายอินนางเหนียวศรีนินท่านมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อนางเพ็งศรีนิน อุปนิสัยของท่านท่านมีลักษณะเป็นเอกบุรุษครบถ้วนถือว่าเป็นคนมีมานะอดทนขยันหมั่นเพียรอยู่ในศีลธรรมอยู่ในโอวาทของบิดามารดา และครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัดสุภาพเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายมีนิสัยอ่อนโยนจึงเป็นที่รักของบิดามารดาและครูอาจารย์ญาติมิตรเป็นอันมาก เมื่ออายุประมาณ15 ปีได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นในชีวิตของท่าน จากการที่พ่อท่านคล้ายได้เดินทางไปอยู่กับพี่เขยที่บ้านมะม่วงเอนอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่และได้ช่วยงานถางป่าทำไร่กับพี่เขย ซึ่งในขณะที่พี่เขยกำลังโค่นต้นไม้ ต้นไม้นั้นได้หักโค่นลงมาทับนิ้วซ้ายของพ่อท่านคล้ายตั้งแต่ตะตุ่มลงไป ทำให้กระดูกนิ้วเท้า3 นิ้วแตกละเอียดรักษาไม่หายเป็นหนอง ด้วยกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวพ่อท่านคล้ายได้ใช้มีดปาดตาลตัดปลายเท้าออกด้วยตนเอง และใช้ยาพอกจนหายเป็นปกติ เมื่อรักษาแผลหายดีแล้วท่านก็ได้ตัดกระบอกไม้ไผ่ใส่แทนเท้าซ้ายที่ตัดไป เมื่อท่านอายุได้10 ขวบได้รับการศึกษาเบื้องต้นที่บ้านโดยมีบิดาเป็นผู้สอนได้เรียนวิชาคำนวณตลอดถึงวิชาอักษรโบราณภาษาขอม เพราะสมัยก่อนตำรับตำราต่างๆมักจะจดบันทึกเป็นภาษาขอมจนสามารถอ่านออกเขียนได้อย่างชำนาญทั้งหนังสือไทยและหนังสือขอม บิดามารดาของพ่อท่านคล้ายได้นำมาฝากให้ศึกษาต่อในสำนักนายขำที่วัดทุ่งปอนบ้านโคกทือจนจบหลักสูตร พ่อท่านคล้ายได้ฝึกหัดเล่นหนังตะลุงกับนายทองสากประกอบกับท่านมีหน้าตาดีน้ำเสียงไพเราะจึงมีคนติดใจในการเล่นหนังตะลุงของท่านเป็นอันมาก ท่านได้บวชเป็นสามเณรณวัดวังม่วงตำบลฉวางอำเภอฉวางโดยมีอาจารย์ทองปทุมสุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดวังม่วงเป็นอาจารย์สอนหนังสือไทยให้ ทั้งหนังสือขอมและวิชาเลขท่านก็ได้ร่ำเรียนจนมีความเชี่ยวชาญ พ่อท่านคล้ายได้บวชเป็นสามเณรอยู่2 พรรษาแล้วก็ลาสิกขาออกไปอยู่บ้านประกอบกิจการงานต่างๆได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณศาลาน้ำวัดวังม่วงในเวลาต่อมาได้รับฉายาว่าจันทสุวรรณโนซึ่งหมายถึงผู้มีวรรณะงดงามดุจพระจันทร์ โดยมีพระครูกลายคงคะสุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดหาดสูงเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากอุปสมบทได้แล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งปอนหรือวัดจันดี ในปีพุทธศักราช 2441 ได้เข้าศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีเรียนมูลกัจจายนะในสำนักครูกาแก้วณวัดหน้าพระธาตุอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชจนจบหลักสูตรมูลแปลบาลีได้ศึกษาอยู่เป็นเวลา2 พรรษา ปีพ.ศ. 2443 ได้ศึกษาทางวิปัสสนากรรมฐานที่วัดสามพันตำบลอีปันอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีอาจารย์หนูเจ้าอาวาสเป็นผู้สอน ปีพ.ศ. 2445 พ่อท่านคล้ายได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหาดสูงใกล้ตลาดตำบลไม้เรียงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มีพระครูกลายซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของพ่อท่านคล้าย โดยเหตุที่พระครูกลายเป็นอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาซึ่งท่านทรงวิชาคุณทางไสยศาสตร์ในสมัยนั้นจนพ่อท่านคล้ายมีความรู้ความชำนาญเป็นอย่างดีโดยได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากพระครูกลายในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบด้านอารมณ์ การนั่งวาดหรืออยู่วาด การถ่ายทอดดวงวิญญาณ สามารถห้ามฝนไม่ให้ตกในสถานที่ที่จำกัดได้ นอกจากนั้นในช่วงที่พ่อท่านคล้ายได้จำพรรษาที่วัดหาดสูงพ่อท่านได้ช่วยสร้างพระประธาน พร้อมทั้งพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระอัครสาวกประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถวัดหาดสูง ในปีพ.ศ.
2447 พ่อท่านคล้ายได้ไปจำพรรษาที่วัดมะขามเฒ่า จังหวัดสงขลา เพื่อศึกษาบาลีและพระอภิธรรมเพิ่ม พ่อท่านได้ใช้เวลาซ่อมแซมปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปเก่าแก่ที่ปรักหักพังในวัดมะขามเฒ่าให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น พ.ศ. 2448 พ่อท่านคล้ายกลับมาจากวัดมะขามเฒ่ามาจำพรรษาที่วัดทุ่งปอนหรือวัดจันดี ตลอดเวลาที่ท่านจำพรรษาณที่ใดก็ตาม ท่านได้ศึกษาค้นคว้าวิชาบาลี วิชาโหราศาสตร์ และเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ติดต่อกันมาโดยมิได้ประมาท ด้านการก่อสร้างก็ได้สร้างวัดและปูชนียวัตถุตามวัดต่างๆไว้มากมาย พ.ศ. 2448 พระประหลัดคงเจ้าอาวาสวัดสวนขันได้ลาสิกขาบท คณะอุบาสกอุบาสิกาของวัดได้ร่วมกันเสนอไปยังพระครูกายเจ้าคณะแขวงฉวางในขณะนั้น ก็ให้แต่งตั้งพ่อท่านคล้ายเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขัน ซึ่งพระครูกายก็ได้เสนอไปยังเจ้าคณะเมือง จึงได้แต่งตั้งพ่อท่านคล้ายเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งท่านมรณภาพ ปีพ.ศ. 2498 พ่อท่านคล้ายได้รับการสถาปนาเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี มีราชทินานามว่าพระครูพิสิทธิ์อัฐการ พ.ศ. 2445 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นพิเศษ ในนามสมณศักดิ์เดิมคือพระครูพิสิทธิ์อัฐการ ปีพ.ศ. 2500 เป็นเจ้าอาวาสวัดธาตุน้อย อันเนื่องมาจากมีการสร้างถนนผ่ากลางวัดจันดีหรือวัดทุ่งปอน ทำให้วัดถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ประชาชนได้ประชุมตกลงสร้างวัดใหม่ในเนื้อที่แยกออกไปเรียกว่าวัดธาตุน้อย และแต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าอาวาส เมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว วัดนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานสรีระของท่านไว้ในโลงแก้ว พ่อท่านคล้ายเป็นพระภิกษุสมถะเรียบง่าย และมีเมตตาต่อสรรพสิ่ง ท่านให้ความสำคัญกับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท คำสอนของท่านมักจะเน้นเรื่องพื้นฐานของการกระทำความดี การละเว้นความชั่ว การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ท่านสอนให้มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์โลกไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ท่านเน้นย้ำให้มีความมานะพยายามในการทำความดีสร้างกุศลไม่ท้อถอยต่ออุปสรรค สอนให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทในวัยทรัพย์สินหรือโอกาสต่างๆ เพราะทุกสิ่งล้วนไม่จีรังยั่งยืน ท่านให้ความสำคัญกับการรักษาศีลห้าเป็นหลักพื้นฐานในการดำเนินชีวิต เพื่อควบคุมกายวาจาใจให้เป็นไปในทางที่ดี ชี้ให้เห็นถึงอานิสงส์ของการทำบุญ ไม่ว่าจะด้วยการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนา แม้ท่านจะมีวาจาสิทธิ์แต่ท่านก็มักจะสอนให้พูดในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ไม่พูดเพ้อเจ้อหรือใส่ร้ายคนอื่น โดยรวมแล้วพ่อท่านคล้ายเป็นพระผู้ใหญ่ที่สอนให้คนเป็นคนดีมีคุณธรรมใช้ชีวิตอย่างมีสติท่านเป็นตัวอย่างของพระภิกษุผู้เปี่ยมล้นด้วยความเมตตาบารมีที่ยังคงอยู่ในความทรงจำเป็นที่เคารพของคนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ พ่อท่านคล้ายจันทสุวรรณโน เรื่องในหลวงกับพ่อท่านคล้าย กิตติศัพท์ทางคุณงามความดีพ่อท่านคล้ายทรงมีความสนพระทัยและความศรัทธา จึงทรงพระกรุณาให้นิมนต์พ่อท่านคล้ายเข้ารับพระราชทานภัตกิจในพระราชวังสวนจิตรลดาเมื่อพ่อท่านคล้ายกับวัดลูกศิษย์ลูกหาต่างก็พากันไปกราบที่บนกุฏิเพื่อให้ท่านเล่าให้ฟัง ท่านลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่เจ้าพนักงานนำท่านเข้าไปนั่งรอภายในห้องต้อนรับขณะที่รอในหลวงเสด็จออกมาท่านบอกว่าหัวใจมันเต้นแรงเหมือนนั่งอยู่ปากถ้ำมีพระยาราชสีห์ยังไงอย่างนั้น เมื่อพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกก้มกราบทำให้ท่านอิ่มอกอิ่มใจหัวใจพองโตคับอกไปหมดชื่นชมในพระบารมีในหลวงทรงสนทนาไต่ถามโดยมีพระประหลัดสุพจน์คอยชี้แจงถวายระหว่างสำเนียงปักใต้กับภาษากลาง จนในที่สุดในหลวงทรงก้มพระเศียรเข้าใกล้พ่อท่านคล้ายด้วยพระราชประสงค์ให้ท่านรดน้ำมนต์พรมพระเศียรให้พร ด้วยทรงพระราชศรัทธาเคารพถึงตรงนี้พ่อท่านคล้ายพูดว่ากูขนพองไปหมดพระมหากษัตริย์ผู้ทรงกฤษฎาภินิหารครองบ้านครองเมืองจะมาก้มกราบให้พระป่าสามัญลูบพระเศียรได้ ท่านเป็นเทวดาของปวงชน ท่านเลยทูลว่า มหาบพิตรได้ทรงโปรดยื่นพระหัตถ์มาเถิดในหลวงทรงเงยพระพักตร์ยิ้มและทรงยื่นพระหัตถ์ทั้งสองให้พ่อท่านคล้ายจับขึ้นเสมออกอธิษฐานพระชัยมนต์คาถาถวาย แล้วรดน้ำมนต์ใส่ฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์เองพร้อมด้วยถวายพระพรตลอดเวลา ในหลวงทรงอิ่มเอิบปลาบปลื้มพระราชหฤทัยทรงปวารณาทรงรับอุปถากเป็นส่วนพระองค์ ครั้นลูกศิษย์ถามว่า พ่อท่านถวายของดีอะไรหรือเปล่าท่านตอบว่า ไม่ให้เทวดาผู้เป็นยอดคนแล้วจะให้ใครเล่า และกล่าวอีกว่าในหลวงพ่อองค์นี้ทรงบุญญาภินิหารทรงทศพิธราชธรรมบริบูรณ์ นี่คือเรื่องเล่าขานตำนานพระเกจิอาจารย์ภาคใต้ พ่อท่านคล้ายจันทสุวรรณโนวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช